สวัสดีครับ มื้อนี้เอาจะไปตกปลา บึงจระเข้นะครับ ไปซ้อมมือครับ มื้อนี้มากับศิษย์เอก <laughs> มื้อนี้จะให้ เซศิษย์เอกเป็นผู้ เป็นผู้ตกครับ เดี๋ยวในไปหอดกำลังกำลังเดินทางเดี๋ยวจะได้ไปหอด หมายแล้ว เดี๋ยวท้ายให้เบิ่งอีกทีนึงครับ มาหอดแล้วนะครับ บึงจระเข้ ฟิชชิ่งพาร์ค ร้อยเอ็ด เขตใหญ่โตครับหม้องจอดรถหลาย กว้างทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวลงไป จอดรถเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกรอบครับ พอแล้วครับ นี่ลานจอดรถครับ กว้าง จอดรถกว้างมาก บ่อใหญ่ก็สิอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ บ่อใหญ่อยู่ฝั่งทางตะวันออก ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อบิ๊กเกม แล้วก็ ปลาสวาย ทางทางนี้มันกำลังเฮ็ดหม่องเป็นหม่องเที่ยวครับ กำลังที่เป็นหม่องเที่ยวบึงบัว ใหญ่ครับ โอเคครับ